ยินดีต้อนรับเด็กๆเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับคุณครูบีอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่แปดแล้วนะคะสำหรับการเรียนออนไลน์ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วย หนูน้อยนักสัมผัส แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำกิจกรรม คุณครูบีก็มีเพลงมาให้เด็กๆได้เคลื่อนไหวร่างกายกันก่อนนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเคลื่อนไหวร่างกายกันเลยค่ะ
รู้รสต้องชิมด้วยลิ้น จมูกดมกลิ่นชื่นใจจริงเอ่ย หูฟังเสียงเพราะจังเลย
หูฟังเสียงเพราะจังเลย
หายไปไหนเอ่ยใช้ตาหาดู สิ่งของก็ต้องลองคลำ สองมือขยำไม่ลองไม่รู้ ใช้สัมผัสทั้งห้าดู
ใช้สัมผัสทั้งห้าดู
ตาลิ้นจมูกหูมือคลำมือคลำ
หลังจากที่เด็กๆได้ฟังเพลงสัมผัสทั้งห้ากันไปแล้วเด็กๆตอบคุณครูบีได้ไหมคะว่าสัมผัสทั้งห้านั้นมีอะไรบ้างเอ่ย มีใครสามารถตอบคุณครูบีได้บ้างนะ ประสาทสัมผัสทั้งห้าของเรานะคะมีดังนี้ หนึ่ง ตา สอง หู สาม จมูก สี่ ลิ้น ห้า มือของเรานั่นเองนะคะเด็กๆจำได้กันไหมคะ และในวันนี้นะคะคุณครูบีก็จะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับเรื่องของการชิมรส เด็กๆทราบไหมคะว่าเราใช้อะไรในการชิมรส ถูกต้องแล้วค่ะ เราใช้ลิ้นของเรานะคะในการชิมรส เพราะว่าลิ้นเป็นอวัยวะที่รับสัมผัสรสชาติต่างๆ อย่างเช่นรสเปรี้ยว รสหวาน รสเค็ม และรสขมค่ะเด็กๆ แล้วเด็กๆคิดว่าน้ำตาลนั้นมีรสชาติเป็นอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ น้ำตาลมีรสหวานนะคะเด็กๆ แล้วเกลือล่ะคะเด็กๆ เกลือมีรสชาติเป็นอย่างไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เกลือมีรสชาติเค็มนะคะ และอย่างต่อมามะนาวล่ะคะเด็กๆ เด็กๆคิดว่ามะนาวมีรสชาติเป็นอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ มะนาวมีรสเปรี้ยวนะคะ และอย่างสุดท้ายมะระ เด็กๆคิดว่ามะระนั้นมีรสชาติเป็นอย่างไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ มะระมีรสชาติขมนะคะ เด็กๆตอบถูกกันทุกข้อเลย ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เรื่องต่อมานะคะเป็นเรื่องของการสัมผัส เด็กๆทราบไหมคะว่าเราใช้อะไรในการสัมผัสสิ่งต่างๆ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ใช่แล้วค่ะ เราใช้มือของเรานะคะในการหยิบจับหรือว่าสัมผัสสิ่งต่างๆ และนอกจากมือแล้วนะคะ เรายังมีผิวหนังนะคะที่ไว้สำหรับสัมผัสสิ่งต่างๆได้เช่นกันค่ะเด็กๆ เพราะว่ามือและผิวหนังของเรานั้นเป็นประสาทสัมผัสที่รับรู้ถึงความรู้สึกนุ่ม แข็ง เย็น ร้อน เปียก และแห้งนะคะเด็กๆ เราใช้มือและก็ผิวหนังในการสัมผัสนะคะ ต่อมานะคะ คุณครูบีก็มีตัวอย่างสิ่งของมาให้เด็กๆได้ดูและให้เด็กๆลองคิดตามกันนะคะว่าสิ่งเหล่านี้นะคะมีลักษณะอย่างไรหรือว่าถ้าหากเด็กๆมีสิ่งเหล่านี้อยู่ที่บ้านนะคะ ให้เด็กๆลองนำมาสัมผัสแล้วก็บอกคุณครูบีนะคะว่าเด็กๆรู้สึกอย่างไร อย่างที่หนึ่งเลยนะคะสำลีเด็กๆคิดว่าถ้าหากได้ไปสัมผัสกับสำลีแล้วเด็กๆจะรู้สึกอย่างไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เด็กๆจะรู้สึกว่าสำลีนั้นนุ่มใช่ไหมล่ะคะ เป็นก้อนกลมๆที่นุ่มใช่แล้วค่ะเด็กๆ อย่างต่อมานะคะก็คือก้อนหิน เด็กๆคิดว่าถ้าหากได้ เอามือไปสัมผัสกับก้อนหินแล้วเด็กๆจะรู้สึกอย่างไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เด็กๆจะรู้สึกว่าก้อนหินนั้นแข็งใช่ไหมล่ะคะ และอย่างสุดท้ายนะคะก็คือน้ำแข็งเด็กๆคิดว่าถ้าหากเด็กๆได้สัมผัสกับน้ำแข็งแล้ว เด็กๆจะรู้สึกอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆจะรู้สึกว่าน้ำแข็งนั้นมีความเย็นแล้วก็เมื่อเอามือไปสัมผัสแล้วมือของเราก็จะเปียกใช่ไหมล่ะคะ ตอนนี้เด็กๆทราบกันหรือยังคะว่าเราใช้อะไรในการสัมผัส ถูกต้องแล้วค่ะ เราใช้มือแล้วก็ผิวหนังของเราในการสัมผัสนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูบีก็ได้สอนเด็กๆเกี่ยวกับเรื่องของการชิมรสและการสัมผัส นอกจากนี้แล้วคุณครูบียังมีกิจกรรมมาให้เด็กๆได้ร่วมสนุกกันด้วยนะคะ นั่นก็คือ การอัดคลิปวิดีโอโดยให้เด็กๆเลือกการใช้ประสาทสัมผัสระหว่างลิ้นและมือนะคะ เลือกมาหนึ่งอย่างนะคะเด็กๆ แล้วก็ให้เด็กๆอัดคลิปวิดีโอ โดยที่เด็กๆบอกว่าของสิ่งนั้นคืออะไร หลังจากที่เด็กๆได้ชิมแล้วมีรสชาติเป็นอย่างไร หรือว่าหลังจากที่เด็กๆได้สัมผัสแล้วเด็กๆรู้สึกอย่างไร คุณครูบีรอชมคลิปวิดีโอของเด็กๆอยู่นะคะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบาย